So just stay tuned for the rest of the show.
พวกเราเป็นนักเรียนมาแล้วกี่ปีนะครับนะ ภาษาอังกฤษพูดได้ดังนี้นะครับหนึ่งนะครับ How many years have we been students? How many years have we been students? ประโยคที่สองนะครับ How many years had we been students? How many years had we been students? หลักไวยากรณ์มีอยู่ว่านะครับทั้งสองประโยคนี้นะครับ คุณครูแต่งเป็น perfect tense นะครับ โครงสร้างของ perfect tense นะครับ นั่นก็คือ subject ประธานนะครับ บวกด้วย verb to have และบวกด้วย verb ช่อง 3 verb to have นั้นก็ต้องขึ้นอยู่กับประธานนะครับ ว่าจะใช้คำศัพท์ไหน และก็เปลี่ยนไปตาม tense นั้นๆนะครับ เหมือนประโยคที่ 1 คุณครูแต่งเป็น present perfect tense นะครับ เพราะฉะนั้น we ก็ต้องคู่กับ have และ verb ช่อง 3 ในที่นี้ก็คือ been นั่นเองก็คือ verb to be นะครับ เป็นช่อง 3 ก็คือคำว่า been perfect tense นี้นะครับใช้ในสถานการณ์ที่กระทำสิ่งเหล่านั้น และตอนนี้ก็กระทำอยู่ ก็เลยใช้เป็น present perfect tense ในประโยคที่ 1 ส่วนประโยคที่ 2 นั้นเป็น past perfect tense นะครับ เหตุการณ์นั้นได้กระทำมาแล้ว และตอนนี้ไม่ได้กระทำอีกต่อไปแล้วนะครับ นี่คือตัวอย่างที่คุณครูนำมาแต่งให้ดูนะครับผม